กับ Mobile Suit Gundam 0080 War in the Pocket ตาม setting ในเรื่องนะ คืออยู่ในปีศักราชอวกาศที่ 0079 แต่ว่าเป็นช่วงท้ายๆ ของสงคราม 1 ปี ฝ่ายที่เหมือนกำลังจะได้เปรียบอยู่ก็คือสหพันธ์เนาะที่มีกันดั้มมานั่นเอง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่โคโลนีไซต์6เป็นโคโลนีที่เรียกว่าสงบเพราะว่าทำสนธิสัญญาอะไรกันให้สหพันธ์มาสร้างฐานทัพอะไรอยู่ได้แลกกับคุ้มครองความปลอดภัย เรื่องจะพาเราไปเจอกับกลุ่มเด็กประถม โดยที่มีตัวพระเอกคนหนึ่งก็คืออัลเฟรด ตัวอัลเฟรดกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเด็กๆที่แบบคลั่งไคล้ในสิ่งที่เรียกว่า mobile suit ก็ติดตามข่าวของสงครามอะไรเนี้ยอยู่ตลอดด้วยอารมณ์แบบว่าโอ้ยสนุกจังเลยหุ่นยนต์ยักษ์ออกมายิงกันอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยกระทั่งฝั่งซีออนเนี่ยไปล่วงรู้ได้ว่าไซส์6อ่ะมันมีการแอบพัฒนากันดั้ม NT1 ก็เลยส่งทีมไซคลอปเข้ามาสกัดกั้นแล้วก็ทำลายเกิดเป็นความแบบรุนแรงขึ้นในโคโลนีมี mobile suit หนึ่งเครื่องมาตกใกล้ๆเมือง ในนั้นมีนักบินหนึ่งคนคือเบอร์นาร์ดแล้วก็ไปเจอกับอัลเฟรดก็เลยให้มาอยู่บ้านตัวเอง ได้เจอกับคริสติน่าที่เป็นนักบินของสหพันธ์แล้วก็เกิดกลายเป็นแบบความชอบพอกันต่างฝ่ายต่างไม่รู้เลยว่าอีกคนเป็นใคร หลังจากนี้จะให้ไปตามดูกันเอง เรื่องนี้จะพามาดูผลกระทบของสงครามที่มันเกิดขึ้นกับตัวพลเรือนบ้าง เคยมองสงครามด้วยมุมมองที่แบบว่าเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งสงครามแม่งมาถึงหน้าบ้านเราแล้ว
อืม
มันยังจะเป็นเรื่องเล็กอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม